เรียงมุมซ้ายเข้า มุมขวาเข้าลงตรงก็จบ
ใช่ครับตอน3 โมง
มาทางนู้นสุดใช่ครับ
สวัสดีครับแฟนเพจซูมระยองนะครับอยู่กับ015ตอนนี้ผมอยู่ตรงบริเวณปากทาง ไฟแดงศาลาสังกะสีนะครับเป็นอุบัติเหตุรถยนต์เก๋ง2คันนะครับ เสียหลักชนท้ายรถเทรลเลอร์นะครับไม่รู้ว่ามายังไงเบื้องต้นนี้บาดเจ็บไม่มีนะครับไม่มีผู้บาดเจ็บ ก็
ทำไมคันที่ไฟแดงไปนะครับ
ไม่รู้ว่ามากันยังไงนะครับ
ปากทางสาราสังกะสี
ก็ท่านใดใช้ถนนสุขุมวิทนะครับขาออกเมือง มุ่งหน้ากระเฉดนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยตรงไฟแดงพอดีเลยนะครับ ก็ ไม่รู้ว่ามากันยังไงนะครับเป็นรถยนต์เก๋ง2คันเดี๋ยวผมแจ้งทะเบียน คันนี้เป็น โตโยต้ายาริสนะครับทะเบียนขอไข่ ต่อเต่า 9771
อำเภอเมืองครับตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
หมวดจังหวัดระยองนะครับ เป็นโตโยต้ายาริสคันนี้นะครับ
น้องเขาก็
แล้วก็คันนี้เป็น Honda City นะครับ Honda City ทะเบียนกไก่ยอยักษ์6050นะครับ ก็
กอไก่ยอยักษ์
ไม่รู้ว่ามายังไงเบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ โชคดีมากๆเลย
สุดท้ายครับ
ไม่รู้ว่า เสียหลักมากันยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหน้านู่นนะครับ ก็ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับท่านใดใช้ถนนสุขุมวิทขาออกเมืองระยอง ไฟแดงศาลาสังกะสีนะครับ
อันนี้ก็ไป
มุ่งหน้ากระเฉด
รถคันนี้ไปชนท้ายนะครับ
นี่นะครับข้างหน้านี่เข้ามาอย่างนี้เลยนะครับเข้ามาอย่างนี้เลย เนี่ยครับ เข้ามาแบบนี้เลยนะครับ โชคดีมากเลยนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ก็ตอนนี้เจ้าที่ร้อยเวรสภ.เพนะครับมาถึงจุดเกิดเหตุแล้ว
แล้วก็เราก็ ไปมา ใช่ไหมมีกล้องในรถไหม ไม่มีกล้อง
ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ประสบเหตุนะครับ
จอด
ก็ถือว่าโชคดีไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในอาการตกใจนะครับ
แล้วก็จะกำลังกลับรถมาก็ได้ยินเพลงมันแจ้ง
ก็
ได้ยินเพลงมันแจ้งโอเคใครมาใช่ไหมเราก็แจ้งว่าไม่มีคนเจ็บ
ไม่รู้ว่ามายังไงนะครับไม่รู้ว่ามายังไง
ขึ้นเลย
อยู่ตรงไฟแดงพอดีเลยนะครับนี่ครับไฟแดงพอดีเลย ไฟแดงศาลาสังกะสีนะครับขาออกเมืองระยองมุ่งหน้ากระเฉด
แจ้งออกมาขอรถ
มุ่งหน้าอำเภอแกลงนะครับ
ก็บอกมันไม่มีคนเจ็บ
บนถนนสุขุมวิท
ขอไฟเขาหน่อยก็ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วแม่ก็บอกว่าแจ้งไม่
อยู่ไหล่ซ้ายเลยนะครับอยู่ไหล่ซ้ายเลย
ใส่เลยใส่ก็ใส่อะ
อยู่เลนซ้ายนะครับเลนซ้าย
เฮ้ยคันนี้ขับได้ไหม
ระวังรถนะน้อง
อ่ะก็ ภาพจะสั่นหน่อยก็ขออภัยนะครับท่านใดนะครับใช้ถนนสุขุมวิทนะครับ หา ออกเมืองระยองนะครับมุ่งหน้าอำเภอแกลง มุ่งหน้ากระเฉดนะครับก็ใช้ ความระมัดระวังกันด้วยตรงไฟแดงศาลาสังกะสีนะครับ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่ ขวางการจราจร1เลนนะครับ ก็ดูสัญญาณไฟด้วยนะครับ จากเจ้าหน้าที่ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่สภ.เพนะครับแล้วก็ อาสาสมัครสว่างพรกุศล ระยองจุดบ้านเพนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้
ว่ารถเครื่องชนเทรลเลอร์ไง
ใช่ที่แรกก็แจ้งรถเครื่อง
นะ เดี๋ยวบอกรถเครื่องชนเทรลเลอร์
ที่แรกก็แจ้งรถเครื่องผมก็เลยงง
อะไรเนี่ยสองคันเลย
ใครบอก
นเรนทรบอก
อาจารย์เรนทรแจ้งรถเครื่อง ผมก็เลย
ที่ต้องแจ้งไปเต็มสองหูเลยต้องแจ้งเกไป
ไม่รู้ผม
แจ้งเกไปว่ามีว44
คนเจ็บไม่มีนะครับคนเจ็บไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ชนเทรลเลอร์ เก๋งสองคันชน
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
เฮ้ย รถเครื่องมาอยู่
เป็นรถยนต์เก๋ง2คันนี้นะครับ เป็น โตโยต้ายาริสนะครับ ทะเบียนขอไข่ต่อเต่า9771จังหวัดระยองนะครับ เบื้องต้นนี้หญิงเป็นคนขับนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ อีกคันหนึ่งนี่เป็น Honda
เปิดรถดู
City นะครับ Honda City ทะเบียนกไก่ยอยักษ์6050นะครับ หมวดจังหวัดระยองนะครับ ก็ตรงนี้ก็ค่อนข้างมืดนะครับก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ ก็วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับนี่มีหลอดนะครับมีหลอดแต่ไม่มีแสง ก็รบกวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทางถนนค่อนข้างมืด โชคดีนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ โชคดีมากๆเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ ทุกฝ่ายนะครับ ก็อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ ก็ตอนนี้ ญาติมาถึงแล้วหรือเพื่อนนะครับมาถึงแล้ว คุณประนอมว่ามีเสาไฟแต่ไฟไม่ติดใช่ครับมีแต่เสาครับไม่มีไฟนะครับ ก็ทันใดนะครับใช้ถนนสุขุมวิทนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ปากทาง ไฟแดงศาลาสังกะสีนะครับ ศาลาสังกะสีไฟแดงเลยครับตรงไฟแดงพอดีเลย ขาออกเมืองระยองมุ่งหน้ากระเฉดมุ่งหน้าอำเภอแกลงนะครับ ใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับ ตอนนี้บีบวิ่งเลนขวานะครับเพราะว่าเลนซ้ายนี่มีอุบัติเหตุอยู่อย่างที่ท่านเห็นอยู่นี่เลย ก็เป็นกำลังใจให้ ทุกฝ่ายเลยนะครับ นี่นะครับ ไปดูมุมสูงบ้าง ก็ รถค่อนข้างติดสะสมสักนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับกำลังจะ เร่งเคลียร์การจราจรนะครับ ตรงนี้ไฟแดงศาลาสังกะสีนะครับ ตำบลเพนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง อยู่ตรงไฟแดงพอดีเลยนะครับตรงไฟแดงพอดีเลย เป็นเหตุรถยนต์เก๋ง2 คันนะครับไม่รู้ว่ามายังไง ชนเข้าไปท้ายรถบรรทุกนะครับ ท้ายรถพ่วงแก้ไขครับเป็นรถพ่วงนะครับรถพ่วง18 ล้อ เป็นรถพ่วง18 ล้อ โชคดีนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
มาเปิดกล้องให้พี่ เดี๋ยวเปิดกล้อง มีกล้องหลังเนี่ยเหรอ มีกล้องหลังก็เปิดเลย
ไม่รู้ว่ามากันยังไงนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับ ทุกฝ่ายเลย ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ใช่ครับไฟไม่ติดนี่ ก็ ค่อนข้างมืดนะครับ ถนนนี่ค่อนข้างมืดก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ ก็ต้องวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อมาแก้ไขสัญญาณไฟ ส่องสว่างนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับตรงนี้เป็นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นไฟแดงศาลาสังกะสีนะครับ ไฟแดงศาลาสังกะสีบ้านเพนะครับ อยู่ตรงไฟแดงเลยนะครับไม่ได้แข่งกันมานะครับเพราะว่าไม่ได้แข่งกันมาเห็นเขาว่านะครับ ไม่รู้ว่ามากันยังไงนะครับ โชคดีมากนะครับที่รถเก๋งคันยาริสนี่ไม่มีคนนั่งมานะครับ ถ้ามีคนนั่งมานี่ผมไม่อยากจะนึกภาพเลยนะครับ เพราะชนเข้าช่วง ฝั่งคนนั่งพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหน้านะครับ
มาโดนชนมัน ตามท้ายหมดเลย ก็เหมือนสามคันชนกันอ่ะ หาดู จอดติดไฟแดงอยู่อ่ะ
นี่นะครับเข้าฝั่งคันนู้นนี่เข้าฝั่งคนขับพอดีเลยนะครับ โชคดีมากเลยนะครับ ไม่มีคน นั่งมาข้างๆ ข้างหน้านี่สภาพอย่างนี้เลยนะครับข้างหน้า นี่สภาพนี้เลย
40จำนวน1เคสบาดเจ็บนำส่งรพจำนวน1ราย
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ชุดว 4ผู้ป่วยจำนวน1เคสผู้ป่วย
ผู้ประสบเหตุ ไฟแดงย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นไฟแดงศาลาสังกะสี
จุดปกอยว4เหตุว4
ไฟแดงศาลาสังกะสีนะครับ บ้านเพนะครับ ที่เอาไฟไหม
ผู้ป่วยนำส่งรพจำนวน2ราย อาสาจุดบ้านค่ายว4เหตุทำร้ายร่างกายจำนวน1เคสบาดเจ็บนำส่งรพจำนวน1ราย อาสาจุดกระเฉดว4ผู้ป่วยจำนวน1เคสผู้ป่วยนำส่งรพจำนวน1ราย
ก็
อาสาจุดบ้านแรงและจุดเนินช้างว4ผู้บาดเจ็บตกจากที่สูงจำนวน1เคสบาดเจ็บจำนวน1ราย
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นนั้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ เป็นรถยนต์เก๋งโตโยต้ายาริส1คันนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งทะเบียนอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าญาติเขามาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ โตโยต้ายาริสนี่ทะเบียนเป็นขอไข่ต่อเต่า9771นะครับ หมดจังหวัดระยองนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็ Honda City คันนี้นะครับกไก่ยอยักษ์6050นครราชสีมานะครับ ก็ไม่รู้ว่ามากันยังไง
อาสาจุดบ้านค่ายรับผู้ป่วย1เคสผู้ป่วยนำส่งรพจำนวน1ราย ชุดว4และจุดบ้านเค ชุดเฉพาะกิจว4เหตุว40 1เคสบาดเจ็บนำส่งรพจำนวน1ราย
ก็กำลังนะครับ จะเร่ง เคลียร์ จะเร่งเคลียร์การจราจรนะครับ
ผู้บาดเจ็บนำส่งรพจำนวน1ราย อาสาจุดบ้านเครับผู้ป่วย1เคสผู้ป่วยนำส่งรพจำนวน1ราย
ก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมสรุปเหตุการณ์ สั้นๆให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น อุบัติเหตุนะครับรถยนต์เก๋ง2คันนะครับเสียหลักพุ่งชนท้าย รถเทรลเลอร์18ล้อนะครับ รถพ่วง18ล้อ เบื้องต้นนี่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บตรงนี้เป็น ไฟแดงศาลาสังกะสีนะครับพื้นที่ตำบลเพ ขามุ่งหน้าอำเภอแกลงมุ่งหน้า กระเฉดนะครับ เป็น รถยนต์เก๋ง2คันนี้นะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เอาละครับก็ ผมต้องขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะครับกำลังเดี๋ยว รถยกมาถึงแล้วนะครับอยู่ข้างหลังนู่นเดี๋ยวกำลังจะเคลียร์การจราจรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ